สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเอาภาษาเทคโนโลยีมาอธิบายเรื่องจิตใจเรา ชื่อว่ากรรม Algorithm ครับ แล้วก็จะเน้นไปที่ปัญหาหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเจออยู่นะ คือ overthinking loop ไอ้วงจรความคิดวนๆ ซ้ำๆเนี่ยแหละครับ ที่ในบทความ EP 18 เขาบอกว่ามันฆ่าความสุขเราเลยนะ ซึ่งแนวคิดนี้เป็นของคุณมาสเตอร์พี่เก่งรรินทร์เพชรเจริญนะครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพรวมๆก่อนนะครับ กรรมAlgorithm เนี่ยเขาพยายามจะถอดรหัสกฎแห่งกรรม หรือว่าเหตุกับผลเนี่ยแหละ แต่ว่าใช้การเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ เหมือนว่าเจตนาเราเป็นโค้ดที่เขียนชีวิตเราเอง แล้วสติก็เป็นเหมือนเครื่องมือแก้บั๊กอะไรทำนองนั้น เป้าหมายวันนี้ก็คือเราอยากจะเข้าใจว่าไอ้เจ้า overthinking loop เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วเราจะเอาหลักการจากแนวคิดนี้มา debug หรือว่าแก้ไขมันได้ยังไง ให้ใจเรามันสงบขึ้นได้บ้างครับ
เป็นมุมมองที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ การยืมคำจากโลกเทคอะมาอธิบายหลักธรรม โดยเฉพาะเรื่องกรรมเรื่องสติเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้หลักการที่บางทีก็ดูซับซ้อนเนาะมันเข้าถึงง่ายขึ้น โดยเฉพาะกับคนยุคนี้ที่คุ้นเคยกับพวกโปรแกรมพวก Algorithm กันอยู่แล้ว
งั้นเรามาเริ่มแกะดูแนวคิดนี้กันเลยดีกว่าครับ คือจุดประสงค์หลักๆของกรรมAlgorithm เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ทำนายโชคชะตานะครับ แต่มันเหมือนเป็นคู่มือให้เราลงมือปฏิบัติเลย ให้เราเขียนโค้ดชีวิตใหม่ ด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่าโค้ดแห่งเจตนา หรือเจตนา ก็คือความตั้งใจของเรานี่เองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเข้าไปจัดการโค้ดชีวิตเราได้เนี่ย ก็คือสติหรือ mindfulness นี่แหละค่ะ ในแนวคิดนี้เนี่ยเขาเปรียบสติเหมือนโปรแกรมตรวจสอบหรือ debugger ชั้นดีเลยนะ ที่ช่วยให้เราหาข้อผิดพลาดในระบบความคิดของเรา เป้าหมายก็คือใช้สติเนี่ยแหละค่ะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกขึ้น ผ่านการฝึกที่เรียกว่าสติปัฏฐาน 4
สติปัฏฐาน4ในบทความเขาเปรียบเทียบไว้ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ บอกว่าเป็นระเบียบวิธีการเขียนโปรแกรมระดับสูงสุดเลยทีเดียว พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับว่ามันทำหน้าที่อะไรในการแก้ปัญหานี้
ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ สติปัฏฐาน 4 เนี่ย มันคือกระบวนการฝึกให้เรามีสตินั่นเองค่ะ
อืม
มันคือการฝึกสังเกตสิ่ง 4 อย่าง คือกาย
ครับ
ความรู้สึกหรือเวทนา
อืม
จิต แล้วก็สภาวะธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา การฝึกแบบนี้จะช่วยให้เรามีเครื่องมือสำคัญ 2 อย่างเลยค่ะ ในการ debug จิตใจเรา อย่างแรกคือ สมาธิหรือ concentration ที่ทำให้จิตเราตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน
ครับ
อย่างที่สองคือปัญญา หรือ wisdom คือความเข้าใจที่ถูกต้องว่าอะไรเป็นอะไรทำให้เราเห็นปัญหาในระบบความคิดได้ชัดเจนขึ้น ถ้าพูดง่ายๆก็คือ สร้างฐานให้จิตเราแข็งแรงพอที่จะรับมือกับลูป หรือความซับซ้อนต่างๆ ได้นะคะ
อ๋อ พอจะเข้าใจภาพรวมแล้วครับว่าต้องมีสติเป็นเครื่องมือพื้นฐานก่อน ทีนี้กลับมาที่ประเด็นหลักของเราวันนี้เลยคือ EP 18 ที่พูดถึง Overthinking Loop โดยเฉพาะเลย บทความเปิดหัวมาว่า วันนี้เราจะถอดรหัสอีกหนึ่งโค้ดสุดร้าย Overthinking Loop หรือวงจรคิดวนไม่รู้จบ หูแค่ชื่อก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย ในมุมมองของ KammaAlgorithm นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันก็คือโปรแกรมความคิดที่ทำงานผิดพลาดนะคะ เหมือนลูปในคอมพิวเตอร์ที่มันรันไม่หยุด วนซ้ำไปซ้ำมาจนระบบมันรวนไปหมด ถ้าจะลองแยกส่วนประกอบตามหลัก Algorithm ที่บทความอธิบายไว้นะคะ ก็คือจะมี Input หรือเหตุหรืออกุศลกรรม อันนี้เปรียบเหมือนข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปในระบบความคิด ซึ่งสำหรับ overthinking loop เนี่ยมักจะเป็นพวกความกลัว ใช่ค่ะ ความพยายามอย่างหนักที่จะควบคุมทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ แล้วก็ความลังเลสงสัยไม่มั่นคงทางใจ แล้วก็มี Algorithm output หรือผลหรือวิบาก อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ออกมาจากการประมวลผล Input พวกนั้น ซึ่งก็คือความทุกข์จากการคิดวนไม่จบสิ้น การสูญเสียความสงบข้างใน แล้วก็การติดกับดักอยู่กับอดีต หรือไม่ก็ล่องลอยไปกับความกังวลในอนาคตนะคะ
ในบทความมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพชัดเลย คือคุณเมย์ เขาเป็นคนคิดเยอะ วางแผนทุกอย่างละเอียดมาก เพราะลึกๆแล้วกลัว กลัวชีวิตไม่แน่นอน กลัวไม่ปลอดภัย แต่ว่ายิ่งคิดยิ่งวางแผน ใจกลับยิ่งเหนื่อย คิดวนไปเรื่องเก่าๆว่า เอ๊ะ ตอนนั้นพูดอะไรพลาดไปหรือเปล่า หรือกังวลเรื่องอนาคต ว่าถ้ามันไม่เป็นตามแผนเป๊ะๆจะทำยังไงต่อ มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมค้างไว้ แล้วมันก็รันวนไปเรื่อยๆ จนเครื่องร้อน แต่ได้งานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ใช่ค่ะ เคสคุณเมย์นี่ชัดเจนมากเลย ถ้าเราลองวิเคราะห์ Input หรือเหตุที่ป้อนเข้าระบบความคิดของเขานะคะ จะเห็นเลยว่าตัวหลักๆ คือความกลัวกับความไม่มั่นใจ บทความเขาชี้ว่าลึกลงไปอีก อาจเป็นเพราะเขาไม่เชื่อมั่นในหลักการทำงานของธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือกฎที่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันนะคะ พอไม่วางใจในกลไกนี้ก็เลยเกิดความพยายามที่จะเข้าไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความคิดของตัวเองแทน
เออ แล้วทำไมการพยายามควบคุมด้วยความคิดมันถึงผิดพลาดล่ะครับ ฟังดูก็น่าจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่สมเหตุสมผลดีออก
เพราะว่ามันขัดกับ Algorithm หรือกฎของธรรมชาตินั่นสิคะ บทความอธิบายว่าการพยายามเข้าไปควบคุมสิ่งที่โดยธรรมชาติแล้วมันควบคุมไม่ได้ หรือสิ่งที่ไม่แน่นอนเนี่ย ซึ่งมันขัดกับหลักอนิจจังหรือ impermanence ความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่ง
ครับ อนิจจัง
ค่ะ การทำแบบนั้นจะทำให้ระบบจิตของเราเกิดอาการ error หรือทำงานผิดพลาดไปเลย เหมือนเราพยายามสั่งให้โปรแกรมทำในสิ่งที่มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำนะคะ ผลก็คือระบบมันจะรวน ยิ่งเราฝืนธรรมชาติด้วยความคิดมากเท่าไหร่ จิตมันก็ยิ่งปั่นป่วน เกิดเป็นลูปวนไปวนมาไม่รู้จบค่ะ
โห ฟังดูเหมือนทางตันเลยนะครับเนี่ย ยิ่งคิดหาทางออก ยิ่งเหมือนจะติดกลับเข้าไปใหญ่ แต่บทความก็บอกว่ามีทางแก้อยู่ แล้วทางออกจาก overthinking loop ตามแนวคิดนี้คืออะไรครับ ใช่การพยายามบังคับตัวเองให้หยุดคิดหรือเปล่าครับ แต่ผมว่าคุณเมย์เขาคงพยายามแล้วแหละ มันน่าจะยากมากเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อ input มันคือความกลัวที่ฝังลึกขนาดนั้น
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยค่ะ บทความเขาเน้นเลยนะคะว่า ทางออกที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การพยายามหยุดคิด เพราะว่านั่นก็คือการใช้ความคิดอีกแบบหนึ่งเข้าไปสู้กันอยู่ดี อาจจะยิ่งทำให้ลูปมันแข็งแรงขึ้นไปอีก แต่ทางออกคือ การมีสติรู้เท่าทันความคิดที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะค่ะ
รู้เท่าทัน หมายความว่ายังไงครับ ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วต้องทำยังไง
มันผุดขึ้นมาในใจเรานะคะ เหมือนเรานั่งดูข้อมูลที่มันไหลผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ โดยที่เราไม่เข้าไปกดคลิก ไม่เข้าไปแก้ไข ไม่พยายามลบ หรือไม่เชื่อตามเนื้อหาที่เห็นทันที เห็นมันเป็นแค่กระแสข้อมูลหรือปรากฏการณ์ทางจิตอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเรามีสติรู้ทัน แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ ไม่ป้อนเชื้อเพลิงให้กับความคิดเหล่านั้นนะคะ
เชื้อเพลิง หมายถึงอะไรครับ เชื้อเพลิงของความคิด
เชื้อเพลิงในที่นี้ก็คือแบบว่า ความเชื่อว่าความคิดนั้นคือตัวตนของเรานะคะ หรือการเข้าไปยึดติดผูกพันหรือให้ค่ากับความคิดนั้นๆ เปรียบเหมือนกับการที่เราไม่เติมน้ำมันให้รถคันที่เครื่องยนต์กำลังรวนๆอยู่ พอไม่มีเชื้อเพลิงใหม่เติมเข้าไป ไอ้ลูปหรือวงจรความคิดวนซ้ำนั้นนะคะมันจะค่อยๆ หมดพลังงาน ช้าลงแล้วก็หยุดหมุนไปเองในที่สุด มันคือการตัด fuel line หรือท่อส่งเชื้อเพลิงของความคิดวนซ้ำ แทนที่จะพยายามดับเครื่องยนต์ด้วยการไปเหยียบคันเร่งเพิ่ม หรือไปสู้กับมันตรงๆ
อ๋อ เข้าใจชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือแทนที่เราจะกระโดดลงไปในสนามรบความคิดเนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์ที่มีสติอยู่ข้างสนามแทน พอเราไม่เข้าไปคลุกวงใน ไม่ไปให้พลังงานมัน วงจรมันก็ค่อยๆฝ่อไปเอง ในบทความเขาสรุปผลลัพธ์ไว้ดีมากเลยนะครับ บอกว่า เมื่อคุณวางความคิดได้ ใจจะมีพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน และระบบชีวิตของคุณจะเริ่มประมวลผลด้วยความสงบอีกครั้ง เหมือนพอบั๊กตัวนี้มันหยุดทำงาน ระบบโดยรวมก็กลับมาทำงานได้ปกติสุขอีกครั้ง
ถูกต้องเลยค่ะ สตินี่แหละค่ะ คือเครื่องมือ debug ที่ทรงพลังที่สุดเลย พอเราฝึกรู้ทันความคิดบ่อยๆ บ่อยๆ จนชำนาญขึ้นนะคะ เราจะเริ่มเห็นช่องว่างระหว่างความคิดแต่ละลูก ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละค่ะ คือพื้นที่ของความสงบ แล้วก็เป็นที่ที่ปัญญาหรือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับธรรมชาติของความคิดเนี่ยจะค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นมา ปัญญาจะทำให้เราเห็นเองว่าความคิดเหล่านั้นมันไม่ใช่เรานะ เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของมันอีกต่อไปค่ะ
ก่อนที่เราจะสรุปกันนะครับ ผมขอหยิบยกข้อความปิดท้ายจาก EP 18 ที่ผมว่าให้กำลังใจได้ดีมากๆมาฝากหน่อย เขาบอกว่าจำไว้ ไม่ว่าวันนี้จะเจอบั๊กอะไร พรุ่งนี้เราเขียนโค้ดใหม่ได้เสมอ เออ ฟังแล้วมันมีพลังใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมาก ๆ เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้จิตเราจะเคยชินกับการทำงานในรูปแบบเดิม ๆ ที่อาจจะสร้างปัญหาหรือสร้างบั๊กให้ชีวิตเรานะคะ แต่เราทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้ ปรับปรุง แก้ไข แล้วก็เขียนโค้ด หรือสร้างรูปแบบความคิดและการกระทำใหม่ ๆ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้เสมอ เราไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวขนาดนั้นค่ะ
เอาละครับ จากการที่เรามาสำรวจแนวคิดกรรมAlgorithm แล้วก็เจาะลึกเรื่อง overthinking loops จากบทความ EP 18 วันนี้เนี่ย เราน่าจะได้ข้อคิดสำคัญสำคัญกลับไปหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ การใช้ภาษาเทคโนโลยีมาอธิบายเรื่องกรรมกับสติเนี่ย มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะว่าเจตนา หรือความคิดเราเนี่ยแหละ คือโค้ดที่กำหนดทิศทางชีวิตเราจริง ๆ ประเด็นที่ 2 ที่เราเจาะลึกกันไปก็คือ overthinking loop หรือวงจรความคิดวนซ้ำเนี่ย ตามแนวคิดนี้มันมี input หลักๆ มาจากความกลัว การพยายามไปควบคุมสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ ซึ่งมันขัดกับหลักอนิจจังหรือความไม่เที่ยงนั่นเอง แล้วก็ความไม่วางใจในกลไกธรรมชาติ หรือปฏิจจสมุปบาท ทั้งหมดนี้ทำให้เกิด output เป็นความทุกข์ ความคิดวนเวียน เหมือนโปรแกรมที่มันติดบั๊กนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือทางออก ซึ่งไม่ใช่การพยายามหยุดคิดแบบหักดิบ แต่คือการใช้สติ ซึ่งเปรียบเหมือน debugger นั่นแหละครับ เข้าไปรู้เท่าทันความคิด เห็นมันเป็นแค่ข้อมูลที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป โดยไม่เข้าไปเชื่อหรือยึดติดกับมัน ซึ่งเปรียบเหมือนการตัดเชื้อเพลิงของ loop พอเราทำแบบนี้ได้ ใจเราก็จะมีพื้นที่ให้ปัญญาเกิดขึ้น แล้วระบบจิตใจก็จะกลับมาทำงานอย่างสงบได้อีกครั้ง
สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำจริง ๆ เลยนะคะ ก็คือพลังของการฝึกสติให้เป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์นี่แหละค่ะ การฝึกดูความคิด อารมณ์ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจเรา โดยไม่รีบเข้าไปตัดสิน หรือพยายามจะเปลี่ยนแปลงมันทันที แต่แค่รู้ตามที่มันเป็นจริง ๆ เนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย ไม่ใช่แค่แก้ overthinking loop นะคะ แต่รวมถึง mental bug หรือโปรแกรมความคิดที่เป็นปัญหาอื่น ๆ ในชีวิตเราด้วย การไม่ผูกมัดตัวเองเข้ากับความคิดเนี่ย คือหนทางสู่อิสรภาพทางใจอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับมุมมองที่ลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆ วันนี้เราได้เครื่องมือได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปเยอะเลยครับ ก่อนจะจากกันผมขอฝากคำถามชวนคิดให้ลองนำกลับไปพิจารณากันดูเล่นๆนะครับ คือนอกจาก overthinking loop ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองสำรวจในชีวิตประจำวันของเราดูสิครับว่า มันยังมีโค้ดความคิดหรือ mental bug รูปแบบอื่นใดอีกบ้าง ที่เราอาจจะกำลังรันมันอยู่โดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะสามารถนำหลักการสติ debugger หรือการรู้เท่าทันความคิดนี้ ไปปรับใช้เพื่อแก้ไขบั๊กเหล่านั้น แล้วก็สร้างโปรแกรมชีวิตที่มันสงบสุข แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองมากขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ